โดยทั่วไปคนเราจะเชื่อว่าเราเอาสังกะสีที่เป็นสนิมง่ายมาเคลือบบนเหล็กสินค้าเราก็กลายเป็นสินค้าที่ไม่ดีจริงๆแล้วความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับทางศัพท์เทคนิคเราใช้คำว่า sufficient anode ก็คือตัวสังกะสีเนี่ยจะเป็นผู้เสียสละเพื่อปกป้องตัวเนื้อเหล็กไว้นะครับนี้เนื้อเหล็กเราไม่โดนกัดกร่อนโครงสร้างเราก็ยังมีความแข็งแรงอยู่ถ้าให้ผมนึกถึงเหล็กกัลวาไนซ์เปรียบเสมือนอะไรได้บ้างเปรียบเสมือนผู้เสียสละโดยที่ตัวเหล็กกัลวาไนซ์ที่มาปกคลุมเนื้อเหล็กไว้เนี่ยจะโดนกัดกร่อนแทนนะครับกับสิ่งแวดล้อมเราก็เปรียบเสมือนการสวมเสื้อกันฝนเวลาฝนตกลงมาเราก็ไม่เปียกฝนเนื่องจากว่าเรามีเสื้อกันฝนอยู่ทำนองเดียวกันตัวเหล็กกัลวาไนซ์ก็มาปกป้องเนื้อเหล็กไว้ไม่ให้โดนกัดกร่อนเช่นเดียวกันครับการผลิตเหล็กกัลวาไนซ์นะครับจริงๆก็เป็นเทคโนโลยีที่มีมานานแล้วในประเทศไทยนะครับในทั่วโลกด้วยเราจะมีการนำเหล็กมาล้างทำความสะอาดก่อนก็จะมีบ่อล้างทำความสะอาดเป็นบ่อด่างก่อนนะครับแล้วก็มาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าก็ล้างด้วยบ่อกรดหลังจากนั้นก็ไปชุบฝักซึ่งเป็นตัวแอมโมเนียมคลอไรด์หรือว่าซิงค์คลอไรด์เสร็จแล้วก็จะไปจุ่มในบ่อสังกะสี hot dip ร้อนนะครับที่อุณหภูมิประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นก็ไปพักให้แห้งเราก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์เหล็กกัลวาไนซ์ขึ้นมาครับสำหรับในงานวิจัยที่ผ่านมามีการใช้ประโยชน์ของเหล็กกัลวาไนซ์นะครับโดยเขาเปรียบเทียบว่าถ้าเหล็กหนา ยี่สิบห้า ไมครอนก็จะมีอายุการใช้งานในภาคอุตสาหกรรมได้ประมาณ สิบห้า ปีนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในชนบทก็จะมากขึ้นอาจจะเป็นถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความหนาของการเคลือบกัลวาไนซ์นะครับยิ่งหนาหลายร้อยไมครอนก็แสดงว่าน่าจะอยู่ได้หลายร้อยปีได้ดูสเปคของเข็มเหล็กนะครับก็จะมีการเคลือบสังกะสีให้กลายเป็นเหล็กกัลวาไนซ์สินค้าผลิตภัณฑ์เข็มเหล็กเนี่ยก็มีการใช้มาตรฐานมอกมาผลิตอยู่แล้วซึ่งมีการเคลือบกัลวาไนซ์เนี่ยหนามากกว่า หนึ่งร้อย ไมครอนนะครับตามทฤษฎีแล้วอย่างที่บอกครับว่าแค่หนาแค่ สอง ไมครอนเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณ สิบห้า ปีแล้วสินค้าของเข็มเหล็กเนี่ยมีความเคลือบหนาถึง หนึ่งร้อย ไมครอนก็มีโอกาสจะอยู่ได้หลายร้อยปีนะครับตามทฤษฎีนะครับนั้นกัลวาไนซ์เนี่ยก็ได้ทั้งความแข็งแรงด้วยของเนื้อเหล็กแล้วก็ได้ความต้านทานการกัดกร่อนจากสังกะสีที่เคลือบแล้วก็จะมีประสิทธิภาพการยึดเกาะดินความแข็งแรงของเข็มเหล็ก บริษัทเข็มเหล็กก็ต้องการยกสินค้ามาตรฐานอุตสาหกรรมในอนาคตขึ้นมาจะได้มีสินค้าที่มีความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคต่อไปครับ